สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าของวันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับเนาะ ก็ได้ปั้นเตาแล้วครับอืม ว่าสิบ่จุด ง่ายดอกว่าจะให้หลังแห้งเนี่ยไงไม้ก็ยังเปียกๆอยู่ครับนี่ตัวนี้ก็บ่ทันได้เลื่อยอยู่ <laughs> เป็นไม้ยูคานะครับตัวนี้ นั่นแหละครับไม้ รุ่น ทอหาลงมาหาทอสองนี่แหละ ก็สิจุดเลยมันหนาวนะครับมื้อนี้ก็จุดทิ้งไว้ก็สิเข้าไปทำงานเฮ็ดรั้วมิจฉาชีพอยู่บ้านนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ปั้นมื้อเช้าแล้วครับ ปั้นสองเช้านะครับก็มักต่อไว้นะครับ เดี๋ยวติดเตาแรกแล้วก็จังสิมา ปั้นอีกรอบสองนะครับ เอาอีกรอบสองอีกเทื่อนึงนะครับ กระดินก็ใส่ตัวนี้แหละครับ อืมขุดหูจุดไฟแล้ว เกาขึ้นแล้วนี่แหละครับ วิธีสิดังนะครับ จุดถ่านผมให้มันติดข้างนอกก่อนจังซี่นะครับเนี่ย ให้มันติดข้างนอกก่อนเพื่อว่าบ่อยากให้คนมันไป ไล่อยู่ในหันเนาะครับเนาะ ก็เสียวลงมึงนะครับเนาะมัน <coughs> ปกติทำไมมันมานี่บ่ถึง อันนี้หรอกครับ บ่ถึงสามสิบนาทีนะตีเกินเกินหน่อยนะครับ ตีเกินเกินหน่อยสามสิบนาทีเนี่ยแหละครับ ถ้ามันถ้ามันติดติดแล้วมาลงนี่มันติดไว้ครับ นี่นะครับวิธีจุดมันนะครับ ดังนอกยังสี่ก่อนครับ ใส่เข้าไปแป๊บเดียวมันก็ติดนะครับ นั่นควนออกเรื่อยเลยครับนะถ้าเฮ็ดเตาถือนะครับ จุดทางลมปีนี้จุดทางลมนะครับ <laughs> พอเอาเขาทางนั้นบ่ได้ที่ละยานมันไปกองเฟืองนะครับ <laughs> มันอยู่ไกลนะ ก็เลยหันออกไล่นี่ซะ เมื่อลูกน้องมาเฝ้าแตงอยู่นั่นอีกาก็เลยไม่เห็นห้างอยู่นี่สัมปีนี่อยู่ไกลป่าแตงเลยเนี่ย แตงกำลังเริ่มกำลังเริ่มสิล่มล่มเครือนะครับเนาะรุ่นที่สองนะครับเนาะ อืม อ่ะวิธีจุดมันก็ยังสี่แล้วครับ แต่ว่าควันออกเร็วได้ครับ แต่เฮ็ดเตาถือก แต่เฮ็ดเตาถือกเบิ่งควันก็หูครับมันสิออกดะออกไปเลย เห็นหูใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันติดเขาจะค่อยมาลีนะครับ ถ้ามันติดแล้วเฮามาลีบัดนี้เบิ่งควันเอาเฮาเฮาสิใส่เวลาดนบ่เฮาสิให้มันไหม้แบบใดนะครับนะ ฟืนไฟดับมันอยู่ใกล้กองเฟืองเอาลงหนีมันไม่มีปัญหาดอกครับนี่ <laughs> นะ ถ้าไม่มัดมานี่แค่นี้ได้จุดสองข้างได้ไหมไม่ถ้าเฮ็ดเตาแบบนี้นะครับ นั่นครับ ถ้าเฮ็ดถือควนมันสิออกแบบนั้นนะครับ สังเกตถ้า ถ้าเฮ็ดเตาบ่ถือนี่ เนี่ยมึงเตาไผก็ได้ครับ ถ้า ถ้าแถวนี้ดำๆนะครับนะแถวนี้แถวนี้ดำๆนั่นคือไฟบ่ค่อยเข้านะครับควันเขาสิออกแต่นี่หลายนั่นคือสังเกตนั่นเตาคือบ่ถือนะครับ เตาบ่ถือนี่ถ้ามันติดปุ๊บควันมันนี่มันก็สิบ่ออกนะครับมันสิดึงออกหลังเลย ฟืนไฟนะครับผมเล่าทุกคลิปแล้วครับดับให้ดีนะครับ เอาแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์มาได้ครับการดับนี่น้ำก็เฮ็ดหยังกับน้ำต้องพี่ต่อยเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้นะครับ นี่ครับถ้าเตาถือครับ เตาเฮ็ดถือนี่แค่ อืมครับ ขนาดไฟนั่นบ่ทันติดนะครับนะถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะเอาลงไปแป๊บเดียวถ้าถ้าตอนนั้นลุกปุ๊บขึ้นไปปุ๊บนี่หมู่นี่เขาสิดึงนะครับ ดึงออกเลยนะครับดึงออกปั๊บปั๊บปั๊บนั่นนะครับนะ นี่คือไม้สดเลยได้อครับนี่ ไม้สดแล้วก็เตาก็ยังปั้นแล้วมือเช้ามือกี้เนี่ยครับเนี่ยผมก็ว่าสิบ่จุดดอกเห็นมันล่มนะครับ <laughs> เห็นมันล่มล่มจุด อุดๆไว้เนี่ยจักหน่อยนะครับนะทำไม้หมาดๆนี่หันหลังให้ติดเลยได้ครับเนี่ยทำไมหมาดๆเนี่ย ตรงนี้มันไม่สดเลยครับนี่ <laughs> ไม่สดเลยใบยังบ่ทันได้ร่นนี่ครับนี่ ปีนี้ไม่พุ่นหลายครับพุ่นเอารถสิบล้อมาใส่กับบ่มือ <laughs> มั่งหน้าใหม่ครับเออซาวหน้าใหม่ ซาวหน้าใหม่ นะครับขนาดดังข้างนอกก่อนก็ยังบ่ทันได้ติดนะครับเนี่ยแต่ว่าควนเขาดูนะครับนะ ให้เบิ่งควนนะครับว่าเฮาเฮ็ดเตาถือนะครับ นะครับเขาเริ่มดึงเขาแล้วบ่ครับนะนะ นะครับเริ่มดึงเขาแล้วครับนั่นมัน มันดึงขึ้นเองมันนะครับให้มันติดข้างนอกก่อนนะครับ วิธีจุดเตาถ่านสิอยากให้มันง่ายให้เฮ็ดเตาถือครับนั่น ไปใส่เฮาไปได้ไปเลี้ยงงัวไปนั่งเก็บพริกเก็บหยังก็ได้ครับนั่น รอแต่สิมาปิดอย่างเดียวนะถ้าเป็นไม้มาดผมบอกเลย ยี่สิบนาที ผมตีให้แค่สามสิบนาทีนะเตาแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่ตอนนี้แค่แค่สี่นาทีนะครับเนี่ย ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับนี่คือคือเซสี่นาทีนี่คือ แต่เขาก็ไม่สามารถติดดอกครับแต่ว่าตอนนี้นะแต่แต่ว่าลักษณะเขาเฮ็ดเตาถือนี่มันสิออกแบบนี้ครับนี่ควัน ถ้า สามแปวถ้าควันบ่ค่อยออกเนี่ย มันสิมาเลียอยู่หน้าเตานะครับควันเขาสิเลียอยู่หน้าเตาหน้าเตาหลังดำๆนะครับ นั่นคือเตาบ่ถึกสูญญากาศแหละครับแต่ว่ามันก็ติดครับแต่ว่าจูดโดนครับ ผมก็โดนมาหมดแหละครับ หูมาหมดแล้วล่ะเรื่องเตาเนี่ยเออที่เผาแบบใดก็ได้นะครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดให้มันง่ายไม่เรื่อยนะครับอันใดง่ายเฮาก็ต้องเอา ตรงง่ายมานะครับมามา มาใส่ในชีวิตประจำวันนะครับเนาะบอกต่อๆกันไปสำหรับลูกหลานนะครับเนี่ยถ้าเตาเฮ็ดถือมันเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ย ทิ้งหยังลงไปควนเขาสิออกถึงสามแปวนะครับ มีห้าแปวเขาก็ออกห้าแปวนะครับ ถ้าเฮ็ดสามเขาก็ต้องพยายามหารให้ได้นะครับหาร หารแปวนะครับบ่ บ่แม่นตั้งเขาตั้งใจว่าสิเอา ห้าแปวเขาก็เฮ็ดเฮ็ดน้อยลงนะครับอืมถ้าเฮ็ดสามเขาก็ขยายลงหารจากหูจุดไฟนั่นแหละครับที่ผมบอกนั่นแหละ ก็หารเอาแบบนั้นนะครับ การไหม้หมดบ่หมดอยู่กับการดูแลของแต่ละคนนะครับเวลาสิมีให้เตาถ่านแบบใดนะครับคนเผาถ่านนี่มันต้อง หูเวลานะครับไหม้ขนาดนี้เฮาเตาขนาดนี้เฮาเคยเผา สามสี่ มือมันเหมือนเฮาปล่อยหูขนาดขนาดใดนะครับติดแล้วจังคอยมาลีตัวนั้นครับเครื่องมือครับนี่ลีตัวนั้นก็พยายามเอาไว้ซ้ำไข่นี่แหละนี่ เบิ่งนะครับถ้าเฮาลีเกินควันเขาก็สิเบาลงเฮาก็เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกอย่างนะครับ อืม ผมถ่ายให้เบิ่งครับนี่ตอนนี้แค่หกนาทีนะครับ หกนาทีนี่ผมผมยางรอบเตาให้เบิ่งนะครับนะเนี่ย นี่ครับควัน ควันเตาถ่านที่ติดนี่คือ ดำแป๊บเดียวก็สิออกขุ่นนะครับบัดนี้ พอแต่ขุ่นปุ๊บเดือดขึ้นหม้อข้าวแล้วบัดนี้เอามือไปใส่นะครับ <laughs> ระยะจักยี่สิบสามสิบเซนนะครับ ถ้าฮ้อนล้างมือเป็นเหงื่อนั่นคือติดได้ครับนั่น ถ้าเอาไปใส่ควัน อ่าบ่บ่ฮ้อนบ่มีไอนั่นคือบ่ติดนะมันเป็นควันธรรมดาบ่ได้มีการเผาไหม้นะครับ แต่เฮาเบิ่งถ่านบ่เป็นเฮาก็ควรเอาไม้ ถ้าบ่มีก้านกล้วยเฮาก็เอาไม้ยูคาแหนงน้อยๆนะครับแหนงเท่านิ้วมือนี่มาเสียบลงทั้งสามแปวนะครับ ถ้าควันสีฟ้าเพิ่นเฮาดึงมาเบิ่งถ้าเฮาหักหักแป๊ก ตัวหมากนั่นคือ ถ่านไหม้หมดนะครับ แต่ผมนี่ถ้าไหม้หมดผมฮู้หรอกครับควันสีฟ้าเอามือมาจับนี่เนาะจับนี่ถ้ามันแห้ง ก็คือถ่านไหม้หมดเนาะครับเนาะ ผมสิถ่ายให้เบิ่งแค่จักสิบ สิบนาทีนะครับย่างเข้าย่างออกผมก็เป็นภูมิแพ้อยู่กับควันบ่ได้หรอกครับนี่เตานี่คือเตาแบบมันแบบสดเกินได้ครับนี่ <laughs> ก็เลยถ่ายให้เบิ่งว่าการทำเตาถูกมันสิเป็นแบบนี้นะครับ เฮ็ดแบบเปียกๆไม้เปียกๆนะครับหน้านี่คือ ไม้ตัวนั้นก็สามารถเฮ็ดให้เขาติดได้นะครับนี่ควันเขาสิออกแบบนี้ครับออกปังปังปังอย่างไดก็ติดนะครับบ่มีดอก <laughs> เหล็กก็บ่เหลือล่ะครับ คือเรานะครับสักเสือกสิเพนมาก็บ่ยั่งแล้วครับเนี่ย <laughs> บ่เหลือ ดูแล้วครับเป็นควันเนาะคน นี่เฮ็ดใส่ใส่ทางลมแต่ปกติผมสิบ่ค่อยเฮ็ดใส่ลมหรอกครับเพราะว่า แล้วแต่สะดวกนะถ้าเฮาหันหน้ามาจังซี่บางทีก็เอาทางนี้เอาทางไหนก็ได้เพราะว่าเฮาเฮ็ดเตาหม้อหนึ่งนี่เฮาเฮาดังหม้องใดไฟมันขึ้นตรงนะครับ มันบ่คือจูดส้นโบราณนะครับโบราณเขาเอิ้นจูดส้นเตาผีนั่นนะครับมาจูดต่ำนั่นคือต้องใส่พัดลมหรือว่า <laughs> ลมโขกอย่างเดียวมันจังสิเข้าได้ว่าซั่นมันก็ เฮาก็ต้องเข้าใจเนาะเปลวไฟจังได๋เขาก็ขึ้นบนอยู่แล้วนะครับเนาะ เฮาก็ต้องเจาะหูแบบนั้นนะครับอืมหูกลมก็ ก็เฮ็ดยากครับมันบ่ค่อยถูกนะครับเฮ็ดหูเหลี่ยมดีกว่าครับสูญญากาศก็สิดึงดีดึงดี ผมเฮ็ดมากอะบอกบอกต่อๆกันไปนะครับเพื่อนเพื่อนลูกหลานนะครับวิธีทำเตาให้จุดติดง่ายครับเนี่ย เฮาบ่ต้องไป แผ่มคนอื่นหรอกครับเฮาศึกษานะครับคนทุกคนมีสวิตช์อยู่ในโตหมดล่ะครับถ้าเฮาบ่ปิดสวิตช์ บ่เปิดบ่ปิดมันมันก็บ่ได้รับข้อมูลบ่กะความสะดวกหรือว่าความ บอกง่ายๆก็คือคนทุกคนมันบ่มีไผฮู้มาแต่กำเนิดหรอกครับเนาะเอาผิดเป็นครูบาอาจารย์เมื่อล่ะครับสองบวกสองก็บ่มีไผฮู้ว่าเป็นสี่นะครับสามบวกหนึ่งก็คือสี่คือเก่า เฮาต้องคิดจังซั่นนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะทำ ก็สิบนาทีก็พอนะครับเนาะ พองานเดี๋ยวแม่บ้านออกมาผมก็ต้อง เข้าไปทำรั้วมิจฉาชีพนะครับ แบ่งงานมุนอยู่ส่ำนี้แหละครับ <laughs> กินข้าวมาแล้วได้ครับนี่ พอดีหมาเฮาครับอืม เพิ่นมาเฝ้าแตงโมตั้งเฮามาทำงานอยู่ไหนหมาผมมันสิเฝ้าจังซี่นะครับ โตดำนั่นเขาสิหวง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 เถียงนะครับ หวงเถียงเขาสิอยู่ตลอดเลยครับเนี่ยข้ามคลองไปนี่นะครับตัวนี้คือผมไปทำงานอยู่ไสอยู่หันนะครับถ้าผมไปย้ายไปหางัวเขาก็สิไปอยู่จังซี่แหละครับนี่ เมื่อกี้มีคนมาพักกระเดาตัวนี้นะครับเขามันเห่าเขาก็หายหมาผมอยู่ผมกินข้าวนะ ผมก็ฮู้ว่าหมาผมนี่แค่เขาป้องกันสับเตือนตาเฮาซื่อๆก็บ่ถึงกับกัดแต่ว่าถ้าถ้าตีหรือหยังก็ตัวนั้นบ่ฮู้นะครับ ก็ เขตเขาครับเนาะอืมผู้ใดมาบุกรุกเขาก็ต้องรักษา นะครับเนาะขนาดในหลวงแล้วก็ยังท่านยังบอกตั้งเฮาไว้เลยนะครับเนาะ หมานี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับ อืม มีเพื่อนเป็นหมาดีก็ <laughs> อ่านี่ก็มีหมาไอ้หยังล่ะเขาว่าเนาะโอ้ยอย่าไว้ออกเดี๋ยว <laughs> เพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่า <laughs> เออคำว่าหมามันมันมันบ่ได้เป็นคำที่ ดูต่ำนะครับผมบอกเลยครับนะ ดีกว่า มนุษย์หลาย ร้อยคนหมื่นคนพันคนอยู่ตอนนี้ก็มีนะครับเนาะก็หยุดวิดีโอได้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะกระต่ายเบิ่งบ่เป็นข่าวๆจังได๋ก็ติดครับตะควนออกจังซี่ หันหลังให้ก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่ครับนี่ไผจุดเตาถ่านก็ฮู้แหละครับว่าผมบ่ได้ อ่า แต่แค่ไหนน้องบ่ได้คอนเทนต์ว่ามันอันนี้ดอกครับนี่ยังบ่ทันได้เอาไฟเข้าได้ครับนี่เนี่ยนี่เห็นบ่ครับเนี่ย นี่นี่นี่ไฟบ่ได้เอาเข้าได้ครับแค่ควนตัวนี้ได้ดึงเข้าไปนี่ครับเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ ก็มีโอกาสที่ติดแหละครับเนี่ยจักหน่อยให้มันทานเขาดันดันเข้าไปให้อีกเนาะครับเนาะอีกยี่สิบนาทีนะครับเนาะก็บวกเป็นจะสามสิบนะครับ ก็เตาถ่านจังได๋ก็ติดเป็นบ่ครับเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งรอบๆนะครับเนี่ยนั่น ควันเขาสิออกแบบนี้แหละครับเนี่ยเนี่ยทั้งสามปองปองนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับนั่นจักหน่อยก็ควันดำขึ้นได้ครับเนี่ยถ้าผมไปทางไฟเขานะ ผมไปอัดอัดไฟเขาปุ๊บเนี่ยควันเขาก็สีดำขึ้นได้ครับเนี่ยดำขึ้นปัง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 ขึ้นไปเลยครับเนี่ยนะ จักหน่อยก็อยู่บ่ได้แล้วครับนี่บ่ถึงสามสิบนาทีดอกนะครับนะก็บอกต่อๆกันไปนะครับสำหรับ คลิปเตาถ่านที่เฮ็ดให้มันจุดง่ายนะครับอืมบางคนก็ หาว่าผมเว้าบางทีก็เว้าโอ้ก็แต่ผมบ่ให้ค่าดอกคนที่บ่บ่มีชีวิตในโตนะครับผมบอกเลย อืมเขาบ่มีความรู้เขาก็บ่อยากได้ความรู้ก็ ต้นนั้นก็อยู่ไปครับอืม นั่งอยู่ในห้องมืดๆนะครับบ่ต้องเปิดไฟดอกครับอืมก็ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับผม